สวัสดีครับ เอฟ ซี ครูทุกคนครับผมวันนี้เราก็มาให้อาหารน้องหมูเหมือนเดิมครับผมเป็นการเลี้ยงหมูป่าแบบ ปล่อยเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงหมูป่าแบบปล่อย เอา กินกินกิน อ๋อถ่ายกระโตกลงไปข้างล่างคุณพี่น้อง <laughs> คุณ ลงไปข้างล่างเลย อามาตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยมาเร็ว ไม่ต้องแย่งกัน เอา ไม่ต้องแย่งกันเอาตัวขาวทำไมไม่ออกมา ฮะ ตัวขาวทำไมไม่ออกมา เดี๋ยวจะเอาให้ตัวตัว โอ้คือไปอยู่ใกล้แถถาดอาหารเจ้า ถาดอาหารน้องหมูตัวใหญ่ไปอยู่ไกลมากเลย เอา กินไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปเอาถาดอาหารน้องหมูตัวใหญ่กันครับผม น้องหมูตัวใหญ่เอาไปไว้ฝั่งนู้นพี่น้องแล้วปล่อยให้เด็กๆเขากินไปก่อนฝั่งนี้ นะครับ ถาดอาหารของเขา โอ้มึงจะ ดันมาหอดพี่พี่พี่น้อง เราก็จะ เอาไปใส่อาหารให้เขาเนาะ พี่น้อง หมูดันมาฝั่งนี้เลยครับ ก็จะดันกลับไป โอ้ดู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 เขาดูร้ายพี่น้อง นี่แหละอาการนี้แหละขน ขนแผงหลังตั้งๆขึ้นแล้วก็ น้ำลาย น้ำลายฟูมปากนี่แหละ อันตรายครับห้ามเข้าใกล้ครับน้องหมูแบบนี้ เดี๋ยวเราจะ คิดว่าเราจะเปลี่ยนพ่อพันธุ์ครับผมเดี๋ยวเราหาพ่อพันธุ์ใหม่ก่อน แล้วก็เอาพ่อพันธุ์ตัวนี้คัดอ่าแยกออกนะพี่น้อง เอาออกดีกว่าอันตรายเผื่อ เผื่อ วันใดวันหนึ่ง อ่า บ้านของเขาพังเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวนี่ดูดิน่ากลัวนะครับผม เพราะว่าเคยกัดลุงไปแล้วครั้งหนึ่งกัดตรงขานะครับ เลือดออกแล้วก็เย็บตั้งหลายเข็มเลยพี่น้อง เอ้ยน้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงพี่น้องน้ำแดงออก นี่ครับผม นี่ลักษณะของเขาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแบบนี้อย่าเข้าใกล้นะพี่น้องเนาะ แบบนี้นี่ตัวอ้วนนี่ โอเคครับเดี๋ยวเรา จะเอาอาหารให้เขา ครับเดี๋ยวเราจะเอาอาหารให้เขาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วผสมน้ำนิดนึงครับเพราะว่าเราต้มมาเมื่อกี้นะครับต้มร้อนๆเลย แล้วก็เดี๋ยวน้องหมูเขาจะร้อน ก็ต้องผสมน้ำเย็นให้เขาด้วย นี่ก็เป็นบรรยากาศฝั่งนี้ก็คือ น้องหมูกำลังกินอาหารครับผมฝั่งนู้น กำลังกินอาหารอยู่ เดี๋ยวเราก็จะผสมไปอีกหนึ่งถังเนาะพี่น้อง โอเค ร้องดังจังเลย ร้องดังจังเลย เอา อิ่มไหม เพิ่มเข้าไปอีก น้องหมูตัวผู้หิวแล้วพี่น้อง หิวมากด้วย แล้วเราจะให้ตัวผู้ก่อนเดี๋ยวเขาจะออกมา โอเคให้เรียบร้อยครับผม สำหรับน้องหมูตัวอ้วนตัวดุร้ายของเรา นี่พี่น้อง ถ้าไม่ให้เขาเดี๋ยวเขาก็วิ่ง แล้วก็ชนประตูเดี๋ยวประตูจะหลุดออกมากกว่า ก็ให้เขากินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหเสียงกิน พี่น้อง กรุบกรับกรุบกรับเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศน้องหมูตัวเล็กฝั่งนู้นบ้างนะครับ ก็ พากันแย่งกินอาหารกัน นี่โว้ ความทีมไว้เหรอ ไหนไหนไหน นี่ครับเป็นบรรยากาศครับผม ให้น้องหมูกินอาหารนะครับ เข้าไปแล้ว ตัวแม่สีส้มที่ให้ลูกสีส้มเข้าไปกินด้านในกับ ชุดตัวเล็กแล้วครับ ปุ๊บออกไปแล้วตัวขาว ไปแล้ว ถาดนี้ก็มีนะครับนี่ไม่พาไม่ไม่พากันมากินนี่พี่น้อง นี่ถาดนี้ก็มีเด้ พูดไปรวมกันกินไปอยู่นู่น ครับเป็นบรรยากาศการให้อาหารหมูท้ายสวนนะครับเลี้ยงหมูแบบปล่อยในพื้นที่นะพี่น้องเนาะ แล้วก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ กับบรรยากาศเลี้ยงหมูอยู่ท้ายสวนครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย